ว่าด้วยผู้ทำอกุศลกรรมบถ 10 ย่อมเข้าถึงอบาย จากพระไตรปิฎกฉบับมมร.เล่มที่ 29 พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค เล่มที่ 4 ภาคที่ 1 หน้าที่ 189 ข้อที่ 598 พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงพระธรรมนี้ที่นาลันทา ซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านท่านพระสารีบุตร ปัจจุบันนี้คือมหาวิทยาลัยนาลันทานะครับ ภูมิกสูตรว่าด้วยผู้ทำอกุศลกรรมบถ 10 ย่อมเข้าถึงอบาย สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณปาวาริกะอัมพวัน ใกล้เมืองนาลันทา ครั้นนั้นแล นายบ้านนามว่าอสิพันธกบุตร เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกพราหมณ์ ชาวปัญฉาภูมิ มีคนโทน้ำติดตัวประดับพวงมาลัยสาหร่าย อาบน้ำทุกเช้าเย็น บำเรอไฟ พราหมณ์เหล่านั้น ชื่อว่ายังสัตว์ที่ตายทำกาละแล้วให้ฟื้นขึ้นมา ให้รู้สึกตัว จูงให้ขึ้นสวรรค์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สามารถการทำให้สัตว์โลกทั้งหมด เมื่อตายไปพึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้หรือ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนนายคามณี ถ้าอย่างนั้น เราจะย้อนถามท่านในข้อนี้ ปัญหาควรแก่ท่านด้วยประการใด ท่านพึงพยากรณ์ปัญหาข้อนั้นด้วยประการนั้น ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษในโลกนี้ ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ มากไปด้วยอภิชา มีจิตพยาบาท มีความเห็นผิด หมู่มหาชนมาประชุมกันแล้ว พึงสวดวิงวอน สรรเสริญ ประนมมือ เดินเวียนรอบผู้นั้นว่า คือบุรุษนี้เมื่อตายไป จงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษนั้นเมื่อตายไป พึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะเหตุการสวดวิงวอน เพราะเหตุการสรรเสริญ หรือเพราะเหตุการประนมมือเดินเวียนรอบดังนี้หรือ นายคามณีตอบว่าไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนนายคามณี เปรียบเหมือนบุรุษ โยนหินก้อนหนาใหญ่ลงในห้วงน้ำลึก หมู่มหาชน พึงมาประชุมกันแล้วสวดวิงวอนสรรเสริญ ประนมมือเดินเวียนรอบหินนั้นว่า ขอจงโผล่ขึ้นมาเถิดท่านก้อนหิน ขอจงลอยขึ้นมาเถิดท่านก้อนหิน ขอจงขึ้นบนบกเถิดท่านก้อนหิน ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ก้อนหินนั้นพึงโผล่ขึ้น พึงลอยขึ้น หรือพึงขึ้นบก เพราะเหตุการสวดวิงวอนสรรเสริญ ประนมมือ เดินเวียนรอบของหมู่มหาชนบ้างหรือ นายคามณีตอบว่า ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนนายคามณี ฉันนั้นเหมือนกัน บุรุษคนใด ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ มากไปด้วยอภิชา มีจิตพยาบาท มีความเห็นผิด หมู่มหาชนพึงมาประชุมกัน แล้วสวดวิงวอนสรรเสริญ ประนมมือ เดินเวียนรอบบุรุษนั้นว่า ขอบุรุษนี้เมื่อตายไป จงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ก็จริง แต่บุรุษนั้นเมื่อตาย พึงเข้าถึงอบาย ทุกขติ วินิบาต นรก ว่าด้วยผู้เว้นจากอกุศลกรรมบถ 10 ย่อมเข้าถึงสวรรค์ ดูก่อนนายคามณี ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษในโลกนี้เว้นจากปาณาติบาต อทินนาทา กาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาท ปิสุณวาจา ผรุสวาจา สัมผัปปลาปะ ไม่มากไปด้วยอภิชา มีจิตไม่พยาบาท มีความเห็นชอบ หมู่มหาชนพึงมาประชุมกัน แล้วสวดวิงวอนสรรเสริญ ประนมมือเดินเวียนรอบบุรุษนั้นว่า ขอบุรุษนี้เมื่อตายไป จงเข้าถึงอบาย ทุกขติ วินิบาต นรก ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษนั้นเมื่อตายไป พึงเข้าถึงอบาย ทุกขติ วินิบาต นรก เพราะเหตุการสวดวิงวอนสรรเสริญ หรือเพราะเหตุการประนมมือเดินเวียนรอบของหมู่มหาชนบ้างหรือ นายคามณีตอบว่า ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนนายคามณี เปรียบเหมือนบุรุษ ลงอย่างห้วงน้ำลึกแล้ว พึงทุบหม้อเนยใส หรือหม้อน้ำมัน ก้อนกรวดหรือก้อนหินที่มีอยู่ในหม้อนั้น พึงจมลง เนยใสและหรือน้ำมันที่มีอยู่ในหม้อนั้น พึงลอยขึ้น หมู่มหาชนพึงมาประชุมกันแล้วสวดวิงวอนสรรเสริญ ประนมมือเดินเวียนรอบเนยใสหรือน้ำมันนั้นว่า ขอจงจมลงเถิดท่านเนยใสและน้ำมัน ขอจงดำลงเถิดท่านเนยใสและน้ำมัน ขอจงลงภายใต้เถิดท่านเนยใสและน้ำมัน ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน เนยใสและน้ำมันนั้นพึงจมลง พึงดำลง พึงลงภายใต้ เพราะเหตุแห่งการสวดวิงวอนสรรเสริญ หรือเพราะเหตุการประนมมือเดินเวียนรอบของหมู่มหาชนบ้างหรือ นายคามณีตอบว่า ไม่ใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนนายคามณี ฉันนั้นเหมือนกัน บุรุษใด เว้นจากปาณาติบาต อทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาท ปิสุณวาจา ผรุสวาจา สัมผัสปลาปะ ไม่มากไปด้วยอภิชา มีจิตไม่พยาบาท มีความเห็นชอบ หมู่มหาชนจะพากันมาประชุมแล้วสวดวิงวอนสรรเสริญ ประนมมือ เดินเวียนรอบบุรุษนั้นว่า ขอบุรุษนี้เมื่อตายไป จงเข้าถึงอบาย ทุกขติ วินิบาตนรกก็จริง แต่บุรุษนั้นเมื่อตายไป พึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว นายบ้านนามว่า อสิพันธกบุตรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระธรรมเทศนาของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระธรรมเทศนาของพระองค์แจ่มแจ้งนัก พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยาย ดุจหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางให้แก่คนหลงทาง หรือส่องไฟในที่มืด ด้วยหวังว่าคนมีจักษุจะเห็นรูปฉะนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า กับทั้งพระธรรมและภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะจนตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จบพระสูตร กราบอนุโมทนาสาธุครับ พระธรรมที่ท่านได้อ่านแล้วในวันนี้ ขอเป็นกุศลพลวะคุ้มครองรักษาท่านด้วยนะครับ ธรรมะ สวัสดีครับ